มีอะไรก็พูดมาสิ ฉันมีเวลาไม่มาก
เรื่องลูกฉันน่ะ คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้ฉันทำแท้ง ตัวคุณเองมีไม่ได้ ก็เลยมาสั่งให้คนอื่นห้ามมี ไม่เห็นแก่ตัวเกินไปหน่อยเหรอ
ผู้หญิงที่อยู่ในสถานะชู้แบบเธอมีสิทธิ์อะไรมาด่าฉัน ฉันไม่ฟ้องให้อายชาวบ้านเขาก็บุญแค่ไหนแล้ว นี่ยังคิดจะเอาผัวฉันไปเป็นพ่อของเด็กในท้องแกอีกเหรอฝันไปเถอะ
ลูกในท้องฉัน มันก็ลูกของเขา ยังไงเขาก็ต้องรับผิดชอบ
ถ้าแกอยากได้แบบนั้น ก็บอกให้เขาไม่หย่ากับฉันสิ แล้วฉันจะยอมปล่อยเขาไปให้ เธอทำได้ป่ะล่ะ
คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ยอมหย่ายังจะสั่งเขาให้มาบังคับฉันให้ไปทำแท้งอีกใจคอคุณมันทำด้วยอะไรฮะ ทำไมถึงโหดเหี้ยมกับเด็กที่ไม่มีความผิดแบบนี้
งั้นเธอก็เก็บลูกของเธอไว้แล้วออกไปจากชีวิตเขาสิ จะมาเรียกร้องอะไรอ่ะ คนที่ควรเจ็บอ่ะ มันควรจะเป็นฉันมากกว่าไหม เธอเคยคิดบ้างหรือเปล่าอ่ะ ถ้าเป็นเธอ เธอจะยอมให้ผัวเธอไปมีลูกกับชู้ไหม แต่ฉันคิดว่าเธอคงไม่ยอมหรอกนะ เพราะขนาดเธอถูกแฟนเก่าเธอทิ้งไปอ่ะ เธอยังจะเป็นจะตาย จนต้องกลายมาเป็นมือที่สามคอยทำลายชีวิตคนอื่นเขาบ้างอย่างนี้เลย จริงไหม
คุณรู้เรื่องนี้ได้ไง คุณก้องบอกเหรอ
ในขณะที่เธอเคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกับฉัน ทำไมเธอไม่คิดบ้างอะ เธอด่าว่าฉันเจ็บ และตัวเธอเองอะ เลวกว่าฉันหรือเปล่า
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น แค่มือที่สามที่ไม่มีความสำคัญ